ปลาบืน ปลาบืนพี่น้อง ฝนตกแฮงคักเมื่อคืนนี่ ปลาบืนออกจากสาพี่น้อง ปลาดุกดิพี่น้อง ได้บ่น้อมเนาะ โอ้ พี่น้อง ป่นอิ่มเพิ่นดิพี่น้อง นี่ ปาด พี่น้อง ปลาบืน บัดนี้ปลาซิวดิพี่น้อง ปลาซิวตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง พุ้น ปลาซิวอ่าวพี่น้อง น้ำไหลแฮงคัก เอาไปหมกเด้อพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง มันบืนขึ้นมาจากสาแล้วพี่น้อง เต้นดงดงอยู่พุ้น ปาด เห็นบ่พี่น้อง หลายหลายดิ โอ้ แต่ที่แรกได้ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกตัวหนึ่ง วันนี้ก็จะเอาปลาซิวไปหมกนะพี่น้องเนาะ หมกกินแซ่บๆ ใส่ผักอีตู่เนาะพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง ปลาบืน ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุก ได้ไหมเนาะ